ทุกคนครับพออัพแล้วเนี่ยโคตรสวยเลยดูออร่าไอ้ตรงปีกนี้ดิมา พอมาถือในเกมนี่คือแสงสีอย่างสวยเลยครับ ดูนะ เป็นไง เท่มาก skin นี้คุณผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืนสไน เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาทำการสุ่ม skin ก่อนครับยังไม่มี skin เลยมันจะเล่นมันได้ไงนี่ฮะ เอ็ม เจ็ดร้อย SERAPH ของเรา skin ใหม่ผมเนี่ยสุ่มค่อนข้างช้าเลยนะครับเปอร์เซ็นต์การออกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วครับโอ้ตายแน่งานนี้แล้วก็ Eternal ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไอ้เจ้าตัวที่ไว้สำหรับแลกนะครับนี่ไอ้เจ้าตัวลูกแก้วพวกนี้นะครับเราสุ่มได้แล้วก็จะสามารถมาแลกได้นั่นเองครับใช้ทั้งหมดห้าร้อยลูกแก้วก็จะสามารถแลกได้ในส่วนของเอฟเฟกต์เนี่ยผมทำคลิปไปเยอะแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่า ผมมีทั้งหมด สี่พัน ทองนะอันนี้คือเหลือไว้จาก เอ เค นั่นเองครับจัดเลย สุ่มใช้ครั้งละสามร้อยทองเท่านั้นเองนะผมว่าออกยากนะครับถ้าแบบนี้นะผมไม่เคยจะสุ่มระดับ Eternal ที่เป็นแบบ skin แบบนี้ได้เลยนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องแลกก่อนอย่างเช่นไอ้เจ้าตัวสกาที่ผ่านมาก็คือแลกครับแล้วก็อะไรอีกอะ พีเก้าศูนย์เออก็แลกอีกมา ทีที่สองถ้ายังไม่ออกเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอสุ่มแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับสุ่มแบบยาวๆของจริงครับมีคนบอกว่าสุ่มแค่ พันหกร้อย ทองก็ได้แล้วครับผมก็เลยมาลองสุ่มที่ผมทำคลิปช้าเนี่ยเพราะว่าผมมั่นใจว่าทองผมเนี่ยไม่น่าจะพอแน่นอนครับเพราะว่าผมมีอยู่แค่ ห้าพัน ทองผมคิดว่ามันน่าจะไม่พอก็เลยไปสุ่มตัว เอ เค ก่อน เรียบร้อยครับหมดแล้วต้องมาสุ่มแบบทีละครั้งแล้วยังไม่มีท่าทีจะออกเลยนะครับเหลือโทเค็นอยู่สองร้อยหกสิบเนี่ยสุ่มไปทีละครั้งเลยใครที่สุ่มต่ำกว่า สามพัน หรือว่าต่ำกว่า สี่พัน เนี่ยถือว่าดวงดีนะเพราะว่ามันออกก่อนแบบที่ไม่ต้องแลกเลยถือว่าดวงดีใครที่สุ่มได้ ไปฮะเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มก่อนนะ มาผมไปเติมเพิ่มมาแล้ว ห้าพันแปดร้อย ทองถ้าไม่พอนี่แย่เลยนะ ห้าพันแปดร้อย ทองแล้วนะนั่นแหละครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงยังไม่สุ่ม skin ตัว เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับเพราะว่านี่แหละมันมีแค่ สี่พัน ทองและดวงผมก็ไม่ค่อยดีด้วยไงก็เลยคิดว่าสุ่มเป็น เอ เค ก่อนเนี่ยน่าจะ work กว่า โอเคได้อยู่สิบลูกสองอันนะครับอยากได้ร้อยลูกมาเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ผมมีอยู่สี่ร้อยแล้ว สุ่มอีกประมาณสักสามเอ้ยอุ้ยมาแล้ว เอ็ม เจ็ดร้อย SERAPH เฮ้ยแสดงว่าผมไม่ต้องแลกแล้วนะ ผมก็ไม่เคยสุ่มแล้วมันออกก่อนด้วยนะครับแสดงว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าถือว่าก็แพงแหละแต่ว่ามันไม่ต้องแลกไง เนี่ยต้องมาดูว่าผมมีเท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยยี่สิบเก้าเออมาออกก่อนห้าร้อยด้วยนะ ดีนะที่ออกก่อนไม่งั้นเนี่ยผมต้องแลกนะครับโหมี เอ็ม ซี เอ็กซ์ ด้วยอะ แต่ว่า หรือเราจะเอาตัวอัพดี ตัวอัพก็ก็ work นะเหมือนแบบสุ่มปุ๊บแล้วก็อัพได้เลยแต่ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ดูดิทุกคน เอ็ม ซี เอ็กซ์ ก็สวยนะครับ ยังไงดี สีมันก็สวยแต่ว่า วันนี้เราจะมาเล่น snipe ใช่ไหม เราก็ต้องอัพแล้ววะ สี่ร้อย โทเค็นถ้าแลกไปทีนี่น่าจะได้เยอะเลยนะครับ ใช่ไหม สี่ร้อยยี่สิบห้า โทเค็นในการอัพ โอ้โหคุ้ม ผมบอกเลยรอบนี้คุ้มแน่นอน ตอนแรกผมก็มีใจแป้วนะครับ พอสุ่มแล้ว skin ออกเนี่ยบอกเลยว่าใจชื้นขึ้นมาเลย ถือว่าเป็นการประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ ถ้าหากว่าเวลาที่เราสุ่มแล้ว skin ปืนออกเนี่ย ค่าเสียหายในรอบนี้นะครับ ผมใช้ไปทั้งหมด หกพันแปดร้อย ทองครับ ถือว่าไม่ได้แพงมาก เป็นราคาปกติของ skin ระดับ Eternal เลยนั่นเองครับ แต่ว่าที่นี่ครับผมมาใช้ในการอัพด้วยนะครับ ราคา หกพันแปดร้อย เนี่ยก็ไม่ได้รวมการอัพนั่นเองฮะ ทุกคนว่าไง ขั้นที่ห้าโฉมใหม่เลยนะ แล้วตัวโทเค็นอัพเนี่ยผมไม่พอแล้วนะครับ โหมันคือเอฟเฟกต์โฉมใหม่ด้วยดิ ใช้ทั้งหมด สามพันสองร้อย ทอง มาจัดเลยครับ <laughs> เรียบร้อย สามพันสองร้อย ทองแลกกับโฉมใหม่นะครับ มี scope คูณหนึ่งมาให้ด้วย ไอตอนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยมันไม่มีนะไงเซอร์ไพรส์อีกแล้ว มาครับ นี่เอฟเฟกต์ชักปืนยังสวยเลยอะทำไมตอนแรกผมสังเกตไม่เห็นอันเนี้ย เอาเรื่องวะล่ะรอบเนี้ย ปีกสวยจัด scope ครับ นี่คูณแปดนะอันนี้ สีมันมองยากนะ แต่รูปทรงมันดูง่าย เออ สีมันแอบมองยากนิดนึง นี่เอฟเฟกต์ยิง มันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนขนนกด้วยนะครับ รอบรอบเนี่ยเห็นปะ รอบรอบนี่ reload เป็นปีกบินเข้ามา magazine ติดปีก <laughs> ผมชอบ ผมชอบนะ เนี่ยเท่ดี เวลามันพุ่งเข้ามาเก็บมันก็จะมีปีกด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูไอ้ scope คูณหนึ่งที่เขาให้มา ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นคูณหกนะ อู้ ธรรมดาที่ไหนอะรอบเนี้ย scope โอ้โห อยากให้มันไปอยู่ในปืน เอส เอ็ม จี หรือไม่ก็ปืน เอ อาร์ เลยอะ มาอยู่กับ snipe ผมเล่นคูณหนึ่งไม่ค่อยเป็นด้วยไง คือ snipe ปกติก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ มาใส่คูณหนึ่งนี่ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยด้วยนั่นน่ะ เนี่ย สวยมากเลยอะผมชอบนะ scope ที่มันเป็นแบบเนี้ย มีเรืองแสงไอ้ตรงด้ามปืนด้วยนะครับ เนี่ยด้านล่าง scope ก็จะมีเรืองแสงด้วย เอ้ยมันมีขนนกด้วยนี่ใช่ไหม โดยรวมแล้วสวยมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยไปลองเล่นในเกมแล้วนะ คือ skin เอฟเฟกต์แสงสีเสียงนี่คือสวยเลย เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า skin นี้เล่นในเกมแล้วมันจะสวยขนาดไหน มาแล้วครับ มา คนอื่นเขาก็เห็น skin เราด้วยนะ ผมต้องซ้อมก่อน คือได้มาแล้วก็จัดเลยไง ใส่คูณแปดมานะครับ ตานี้ มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้ลองใส่คูณหกครับ มันจะเล่นง่ายถ้าเป็น map นี้ เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคูณแปดผมหันไม่ค่อยทันเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เอ้า ผมเห็นตัวที่ยืนนิ่งๆแบบนี้ ผมนี่รีบวางเป้าเลยครับ จังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าโดน นั่นแหละครับ ปืนอยู่ไหน โอเค สิ่งเท้าด้านล่างนะครับ อีกตัวหนึ่งตรงเนี้ย เอ้ย โอ้โห
Luna, you've got this.
แย่ละ เอ
Reloading.
อ เอ้ย
Spotted.
นี่ไง ชุบเหรอ กระสุนหมด เดี๋ยวนะ มา
Reloading. Spotted.
สวย มีชุบอีกไหมเนี่ย โอเค กระสุนผมหมดสองปืนเลยนะเมื่อกี้ นึกว่าจะแห้งแล้วนะครับ ตัง ผมขาดอีกสามร้อย
Emergency jab here.
เดี๋ยวเราซื้อเป็นไอ้สไนก่อนเลย ตรงนี้กล่องหนึ่งน่าจะพอแล้วนะ เนี่ยได้แล้ว มา โอเค ฝั่งนู้นมีเสียงปืนด้วยนะ เสียงเหมือนอยู่ไอ้ตึกข้างหน้านู้นนะครับ ตึกสูงๆนู่นน่ะเฮ้ยเกินไหม นี่ไงยิงตัวก็ได้ ยิงหัวไม่โดน <laughs> ระเบิดไปเลยครับ อุ้ย มันรู้อนาคต ลุกเหรอ เหมือนรู้อนาคตอะ <laughs> เสียงเท้า เออ ซ้ำเลยโหแล้วเมื่อกี้ผมกะปาระเบิดไปซ้ำเฉยๆนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มีเกิดใหม่ฝั่งนี้ด้วย
Luna, you've got this.
ใช่ไหม มาโหลดเอาก่อนดีกว่าครับ ผมจะเอาเป็น พี เก้าสิบ ด้วย มา เอาไว้ยิงใกล้ๆนิดนึงเผื่อเขามาชิดนะครับ ตัวเดิม สวยถึงก็ต้องใช้ พี เก้าสิบ แล้วอะสไนคือยิงไม่โดนเลยนะครับ
Spotted.
นี่ไง เฮ้ย แล้วผมยิงมั่วๆแล้วมันโดนไง มาเดี๋ยวเราชุบก่อนนะครับ เหมือนมีเสียงปืนไอ้ข้างหน้าเราด้วยนะ ข้างในปะ อืม ยิงสุ่มๆ <laughs> เฮ้ย ผมเห็นแล้ว นี่ไง อย่างแม่น เป็นไงทุกคน ไม่ได้เล่นนานนะครับ <laughs> เฮ้ย อืม โอ้โห ไป ซ้ำกันเลย อุสไนเวลายิงโดนนี่มันมันจัดเลยอะทุกคน ปกติผมเล่นไม่ค่อย ไปไหน ผมมองไม่เห็น เนี่ย เออ ธรรมดาก็ยิงไม่ค่อยจะโดนอยู่แล้วนะครับ ไปชาร์จดีกว่า เฮ้ย
Enemy spotted.
นี่ไง ให้พักก่อนได้ไหม ผมอยากใช้สไนนะ <laughs> ไม่อยากหยิบพีเก้าศูนย์มาเล่นเท่าไหร่นะครับ อยากอยากลองสไนมากกว่า เนี่ย ข้างนอกอีกตัวครับ
Enemy spotted.
กระสุนหมด
Godlike.
เออ โอ้โห <laughs> คือมันยิงไม่โดนจริงๆใช่ไหม มันจะยิงไม่โดนเลย เฮ้ย อุ้ย โดนได้ไง จังหวะนี้เนี่ยผมยิงไปแล้วผมยังไม่คิดว่าผมจะยิงโดนเลยนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าฟุก คนยิงยังงงผมบอกเลย <laughs> ผมก็กะยิงมั่วๆนะเมื่อกี้ เอ้ย ด้านล่าง สวย คือเมื่อกี้มันยิงยากมากนะ ปกติผมยิงไม่ได้เลยนะครับ แบบเมื่อกี้ ผมว่าเราเอาตัวตรงนี้ดีกว่า อยากลองยิงไกลๆบ้าง มีสองตัวเลยนะ ข้างล่างปะเฮ้ย โห ล่อตาล่อใจอย่างงี้
Enemy spotted. I'm in trouble.
อีกนัดนึง เออ ซ้ำกันเลยได้ไหม โอ้ อีกตัวไปไหนแล้วอะ ไประเบิดไปเลยครับ ชาร์จเลย เนี่ย ซีโร่ มา ลุกมาเลย รออยู่ เอ้า ซ้ายมือ ไหนวะ มา ขอยิงหน่อย เฮ้ย มุมนี้ ยังไง เรียบร้อย อุ้ย
Down.
เอ้า
It was a good run, team.
โอ้ โดนตัวซ้ายผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะ หรือว่าเขาอยู่ไกล ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเขาเลยอะเมื่อกี้ มา ตอนนี้มากับเพื่อนร่วมทีมครับ เขาชุบแน่นอน นะ เป็นไง <laughs> เมื่อวาน เมื่อวานส่งทีม เดี๋ยวลงเอา เอาปืนผมเลยดีกว่า ตังผมไม่พอเรียกโหลดเอานะครับ เนี่ยเขายังอยู่ มา
Ammo here. Enemy spotted.
เออ เด็กขี้แค้นนะครับ ซ้ำเลย ซ้ำเลย <laughs> เด็กขี้แค้น คือแบบผมก็ไม่กล้าใช้สไนเมื่อกี้ กลัวจะยิงไม่โดนมันใกล้เกินนะครับ โห มา ยิงฟรีครับข้างบน อุ๊ย เกิดใหม่บนหัว
Enemy spotted.
ไม่โดนเลย เออ เดี๋ยวนะ
Enemy spotted.
เหี้ยละ
Down.
อุ้ยเรียบร้อย โอ้โห นอกวงด้วย ผมไม่น่าหนีเลยอ่ะ อ๋อเขานอกวงนะครับ มาเอาตัวนี้ก่อน
Enemy spotted.
เอ อ <laughs> ลาดก่อนไป ก่อนไปนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัว <laughs> มา ผมต้องหยิบพีกระสุนมาก่อน มี loadout ลูกเดียวนะครับ คือเมื่อกี้ไม่น่าวิ่งหนีเลย น่าจะแบบใช้พีกระสุนแล้วก็ยิงวัดสุดไปเลย เขาไปไหนแล้ว เฮ้ยเสียงเพื่อนนี่หว่า ขวามือดิ เนี่ย เรียบร้อย มี snipe หรือเปล่าเอาตัวนี้ Desert มีอีกว่าบนฟ้า เดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ เอ้ย ไปไหน ผมขอตัวเนี้ย เออ ตัวท้ายด้วยครับ <laughs> เฮ้ย ทุกคนไม่อยากจะเชื่อ วันนี้อ่ะ ผมเล่น snipe คือแบบ ไอ้เมื่อครั้งก่อนที่ฝึกเล่น snipe อ่ะ ผมเล่นโคตรหลายตานะ กว่าจะชนะ แสดงว่าวันนี้เนี่ย ผมเริ่มเล่น snipe ได้ดีขึ้นแล้วใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวต้องฝึกบ่อยๆ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ตัว scope เนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยทำให้ผมยิงได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยิงได้ดีขึ้นมากเลยครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า skin นี้สวยมากนะ ผมคิดว่าคนที่เล่น snipe น่าจะจัดกันไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยถือว่ามาจัดค่อนข้างช้าเลย แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็มี skin snipe ที่อัพไปสูงมากๆเลย ไม่ค่อยมี skin snipe เลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ